สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เดินทางออกมาท่องเที่ยว สถานที่ที่จะไปนี่ก็ อยู่ห่างจากในตัวเมืองจังหวัด ประมาณหกสิบกิโลนะครับ เป็นระยะทางที่ออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสองข้างทางนะครับ นี่ครับเป็นสองข้างทางนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น ออกจากตัวเมืองมันก็จะเป็นช่องทางของ อำเภอสันติสุขกับ อำเภอบ่อเกลือนะครับเป็นรอยต่อกันนะครับ ของข้างทางนี้จะเป็น ภูเขาหมดเลยนะครับ ไม่มีบ้านเรือนของผู้อาศัยนะครับ เนี่ยครับเป็นบรรยากาศ สองข้างทางนะครับ ทางระหว่างอำเภอสันติสุขจะไปอำเภอบ่อเกลือนี่ก็ จะเป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขาส่วนใหญ่นะครับ ดูบรรยากาศสองข้างทางก็ดูร่มรื่นดีนะครับ ทางก็จะคดเคี้ยวไปตามไหล่เขานะครับ นี่วัดทางครับหลังโค้งไหมครับ นี่ลึก โยกมาในลึก ครับ ด้านหน้านี้ถ้าเราจะมาจากอำเภอสันติสุขขึ้นไปก็ประมาณอีกสัก สามสิบกิโลก็จะมี ที่พักนะครับเป็นกลางเต็นท์พักก็ได้นะครับ สถานที่พักก็มีให้นะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยว กางเต็นท์พักกันนะครับ โดยเฉพาะฤดูหนาวนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมากันเยอะมากเลยนะครับ เดินช่วงระหว่างที่ผมเดินทางวันนี้ก็ มันเป็นช่วงฤดูฝนไปเลยนะครับก็ จะมีฝนตกปล่อยๆอยู่นะครับเนี่ยที่ด้านหน้าก็จะเห็นว่ามีฝนตกอยู่นะครับ ทางก็จะขึ้นเขานะครับเขาสูงเลยนะครับ แถวนี้ คลื่นอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่ถึงเลยนะครับถ้าเขาสูงๆนะฮะ คลื่นก็จะหายไปนะครับ เอาสูงมากเลยนะครับ นักท่องเที่ยว ใครมาเที่ยวที่ไม่ชำนาญเส้นทางก็ต้อง ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ สองข้างทางนี่จะเป็นภูเขานะครับ ครับ เห็นทางไหมครับเห็นเส้นทางไหมครับเนี่ย ขับรถมาแล้วโอ้ ต้องระมัดระวังกันนะครับ ใครได้มาเที่ยวก็ต้อง ศึกษาเส้นทางให้ดีๆก่อนนะครับ ก็ถ่ายให้ชมกัน แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ